สวัสดีครับ
ก็จะมีหลายสื่อหน่อยเพราะมันไม่ใช่เฉพาะสื่อบันเทิงสื่อทางธุรกิจด้วย เขาก็สนใจ
ค่ะพี่โด่งคะ ถามเลยนะคะค่ะที่มาของการจัดทำเพลงครั้งนี้คืออะไรคะ
ครับก็ที่มาของการจัดเพลงในครั้งนี้นะครับก็เนื่องในโอกาสครบรอบ สี่สิบห้า ปีของปตท.นะครับ เราก็อยากจะมีบทเพลงขึ้นมาเพื่อที่จะแสดงความขอบคุณนะครับแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับที่ได้ร่วมกันนะครับปตท.เนี่ย ปฏิบัติหน้าที่ในการสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานให้กับประเทศตลอด สี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาก็ได้ ความร่วมไม้ร่วมมือนะฮะของไม่ใช่เฉพาะพนักงานปตท.ของคนไทยทุกคนนะครับจนทำให้ประเทศเราในวันนี้จริงๆแล้วนะครับวิกฤตพลังงานเนี่ย ที่เกิดขึ้น แต่ประเทศไทยเราก็ไม่มีการขาดพลังงานในการใช้นะครับในช่วงปัจจุบันนะครับก็อยากจะมีบทเพลงอันนี้เนี่ย ส่งมอบถึงกำลังใจส่งมอบถึงความขอบคุณ กับพี่น้องชาวไทยทุกคนครับ
ส่วนแนวคิดเบื้องหลังของเพลงเพลงนี้เนี่ยเธอคือพลังของฉันนี่คืออะไรคะแนวคิดเบื้องหลังอะค่ะ
ก็ในเนื้อเพลงก็จะมีสอง สองจุดนะครับที่ผมคิดนึกถึงก็คือเรื่องอันแรกคือจุดพลังนะจุดพลังเนี่ยปตท.ก็อยากเป็นองค์กรที่ มีคอนเซปต์ที่ว่าเขาเรียกว่า Ignite Life Potential เราอยากจะเป็นองค์กรที่จุดพลังให้กับคนคนไทยทุกคน จุดศักยภาพให้กับคนคนไทยทุกคนแล้วก็ก้าวต่อไปด้วยกันนะอันที่สองนะครับเนื้อหาของเพลงก็จะพูดถึงว่า เราได้เดินทางมาด้วยกันจากวันนั้น นะจนวันนี้นะครับแล้วก็ แต่ก็ยังมีหนทางพรุ่งนี้อีกยาวไกลที่จะเดินมาด้วยกันนะฮะก็เป็นการแสดงถึงคำมั่นของปตท.นะว่าก็จะ ไปข้างหน้าไปในอนาคตร่วมกับคนไทยทุกๆคนครับ
จากจากวันนี้ก้าวไปในอนาคตเนี่ยปตทจะเข้ามาขับเคลื่อนพลังงานสร้างความมั่นคงยังไงบ้างคะ
แน่นอนครับคือที่ผ่านมาเราก็สร้างความมั่นคงในด้านพลังงานให้กับประเทศนะครับ จนมาถึงจุดหนึ่งในวันนี้ประเทศก็มี และโลกนะฮะก็มีจุดเปลี่ยนในทางด้านพลังงานมีพลังงานรูปแบบใหม่ๆเข้ามาเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นปตท.เองเราก็มีการปรับวิสัยทัศน์นะครับใหม่ที่เรียกว่า Powering Life with Future Energy and Beyond เราจะเป็นพลังขับเคลื่อนทุกชีวิตด้วยพลังแห่งอนาคตนั่นหมายถึงว่าเราจะลงไปศึกษาลงไปทำธุรกิจเกี่ยวกับพลังงานแห่งอนาคตในทุกรูปแบบเพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานประเทศ และมีคำว่า Beyond นะ Beyond ก็คือว่าปตท.จะมีการก้าวไปสู่ วงการที่เรียกว่านอกพลังงานนะแต่ว่าธุรกิจที่เราจะก้าวไปเป็นธุรกิจที่จะสามารถสร้าง New S Curve ใหม่ให้กับประเทศนะประเทศต้องการ New S Curve ประเทศต้องการการลงทุนใหม่ๆ ก็ปตท.ก็จะขอเป็นองค์กรหนึ่งนะครับที่จะ ก้าวไปลงทุนนะในเรื่องของนวัตกรรมในเรื่องของธุรกิจใหม่ๆให้กับประเทศครับ
ขอถามพี่เบิร์ดกับน้องอิงหน่อยนะคะว่าได้มาร่วมงานกับปตทครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็สำหรับอิงเองนะคะ รู้สึกดีใจมากค่ะ เป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงานกับปตทนะคะ แล้วก็พี่เบิร์ดด้วยนะคะ ก็เป็นคนที่เหมือนเป็นแบบอย่างในการเป็นศิลปินให้เราอยู่แล้วเงี้ยค่ะ แล้วก็ปตทก็เป็นเหมือนหนึ่งในองค์กรที่เราเองก็เชื่อมั่น แล้วก็เห็นมาตั้งแต่เด็ก ๆ เลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆที่วันนี้ได้มาร้องเพลง สี่สิบห้า ปีปตทให้นะคะ ก็ happy มากค่ะ
ของพี่เบิร์ดก็คือเหมือนกับน้องอิงเลยนะครับก็คือ ไหนๆปตทครบรอบ สี่สิบห้า ปีนะครับแล้วก็กว่าจะครบ สี่สิบห้า ปีนะครับเราต้องเจอปัญหาอะไรมากมายนะครับแล้วก็เราได้ฝ่าฟันอุปสรรคมากมายต้องข้ามผ่านอุปสรรคมากมายและยังมีอีกมากมายนะครับที่เราจะต้องทำต่อไปอีกขอให้เป็นกำลังใจให้ปตทด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ